สวัสดีครับผมผู้กำกับสองคนสารกิจสมองคือเก่ากับพี่น้อง วันนี้มกหนูเนาะนายพันเนาะ
หนูหนูหนู
มึงตัวหนูพี่น้องไงตัวละ5 โล หนูใหญ่พี่น้อง
หนูใหญ่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาคือบ่มีจังซี่นะน้อง
ตัวละ5 โล นี่ผัดฉ่าปลาฉลามผมมื้อนี้ ทีมงานเนาะ
มีดสับ
เพิ่นฉลามยังพี่น้องนี่
ฉลาม
ฉลาม
หูฉลามพ่อ
ผัดฉ่าทีมงานมาแล้วครับ
โอ้ยมาอย่าง
นี่พี่น้องปลาฉลามนี่
อีก5 นาทีมึงจงไปยังจงกูย่างไปหอดนี่
มันต้องโดนห่อนไว้เนาะ
ลวกทั้งลวกกับนี่มันก็สิเละหมดเปื่อยหมด
โอ้ยอีก5 นาทีนึงก็จงไว้
น้ำห่อนเต็มเลย
ผ่านเดี๋ยว
ฝั่งไหนฝั่งนี้เป็นฝั่งนู้น โอ้โหโอ้โหคือไปแล้ว
ตายพี่น้อง
ได้แล้ว
เอาวะ ที่ละคางกันดีกว่า
เนาะ
เอาไฟกันหมอ
กูลืมเส้นกัน
ฉลามนี่พี่น้องเอ้ย
โอเคโอเคแบบเนี้ย
ท่านน้ำห่อนไปก็สิเละไปเลยนะ
มาความสั่นที่ได้แล้วสิศูนย์เนี่ย
เนี่ย
เรื่องนั้นเลยเราสิเดือน
จะเล็กก็ไป
จากสากแล้วที่เอาหนังใส่
ความไปไกลเถอะ
ฉลามพี่น้องเอ้ย
ครับ กระดูกนี่อ่อนหมดบ่มีหม่องนี้
หลายพูดเนี่ยทั้ง
ผัดฉ่าปลาฉลาม
เราเคยไปเอาทุกปีเท่านั้น
นี่กุ๊กมา
ทุกปีเลยว่ายำอะไร
โอ้ใช่แน่นอนเลยว่ะ ตำไหม
ฮะ
ตำ
อันนี้ตำ
เกี๊ยวเกี๊ยวเลยก็น้อย
ในฟัน
จังเลย
ไอ้คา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 
เดี๋ยว
คนบ่มีขาคนบ่มีขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องใส่หมูครับ พอครับ
มกหนูผัดฉ่าฉลามพี่น้องเอ้ย
เอาไปนะ
เอ้ยพี่น้องคุณนะ สะดุ้งน้ำห้อนเลยพี่น้องนี่ ลวกน้ำห้อนแล้ว นี่ผัดฉ่า นี่ยังก็ใส่ไปเนาะ ที่เป็นบ้านเฮานั่นล่ะ
เขาชาจะเสด็จ
ผัดฉ่าปลาฉลามพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแกงภาษาว่ากันครับ
ผัดเครื่องครับพี่น้องมันจะหอม
คุณจะนำแต่จาน เก็บตัวงอกก่อนเด้
ผัดฉ่าปลาฉลามพี่น้องเลย ฉลามนี่
ต่อโหลต่อโหล
แก๊สมันเบิดดีวะ
ต่อโหล
เจ็บเบิด
แกเบิดมันแกกระป๋อง
แก๊สมันคือเบิดดีวะ นี่มาเติมแก๊สวะ
โอ้ยบอกไปเนาะ
แก๊สคือค่อยๆดิ
เอาแล้วตัดไปเกี่ยว
แม่มันลองว่ามัน
ไฟหัวเหล่งกันเนาะเนาะพอเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เตา ของเงินบาทเตาเนาะที่ตุ่มๆนะ ตัว
ใส่เครื่องพี่น้องพี่เครื่อง พริกกระชาย ใบมะกรูด นี่ยังก็ใส่ไปพี่น้องเลย ที่ไทยกันดิ
ใส่ มันจะ แทนพริกไทยอ่อน
ยังใส่ไปเนาะ
อันคือจัดให้เนี่ย
ให้กินยากได้ฉลามเนาะ
มัน
ฉลามไม่ได้กินเนี่ย
ใส่โอ้ยมันสิเหียถึงเบิดเลย
บอกไปเนาะแต่น้ำนี่มันเป็นกระดูก
ไม่ได้กินนะเดี๋ยวได้
ใส่มะเขือลงไปแล้ว เป็นยังไงเนี่ย
แล้วเนี่ย
ไม่ใส่ส่วนอีก
พริกไทย
สุดไปสุดมันเลยพี่น้องเลย มีที่ไทย เชฟ นี่ห้องพี่น้องเลย พี่น้องเลยมานะ ผัดฉ่าปลาฉลามพี่น้องเลย หากินยากเลยเนาะ
กินยากแล้ว
ไม่ค่อยได้กินเลยนี่ก็น่าจะกินที่แรกเลยนี่ เทียบเนี่ย
ตำกระเบือใส่หมกหมูครับ
หมกหนู
ครับ
หนูตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวละ5 โลพุ่น เอ้พี่น้องเอ้ยเต็มกระทะอะเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮโรเบิร์ดได้เนาะตัวใหญ่เนาะ
เครื่องโต
เครื่องตัว พี่ได้แซ่บบ่ครับพี่น้องเอ้ย ชาปลาฉลามพี่น้อง
ผักอ่อนกันเลยทันที
ห้องก็น้อยๆพี่น้องก็อยู่ในเฮาในนี่ ตัวแก้กับเฮ็ดเฮาให้เที่ยให้ไม่เที่ยสิอยู่ในเฮาพุ่น
จะอบอุ่น
ไม่อยู่ในห้องปิดห้องน้ำอีก กระทะน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
มาแล้วมันมีแต่น้ำมันหอม
พี่น้องเอ้ยพุ่น ยอดพี่น้องเอ้ย มาครับเด้อกินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ย
ไอ้คือ
ที่สดอยู่ในร้าน
อ่อนพี่น้องเลย
กระเทียมใส่หรอบ่
บักเขือ
ใช่เลย
พริกสดอันว่าหั่นบ่
ก็ได้
ว่าที่สดที่เผ็ดเนี่ย
สุดยอด
พริกสด
ครับครับสุดยอดเลย ครับ ครับ ย่างพี่น้องเอ้ย
ต้องไปโอบก่อน
นี่หมดอ่ะนึกอุ่นกันเนาะก็ย่างไงนี่
ก็อย่างห้วยแรง
หมูแดง
มองได้มาแล้ว
เชฟมาจากสกลนครพี่น้องเลย หมกหนูใหญ่พี่น้อง
บ่ย่อบ่ย่อ
ตัวละ5 โลพอดีนี่
เยอะมันเยอะ
4 โลเก้าเนาะ
มันเยอะแห้งนะ
มันเยอะแห้ง
อย่าลืมฝากกดติดตามคนอีสานในคลิปของครับเด้อพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อฝากคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ
มันจะโลดิหนู
กดติดตามแล้วก็ขอให้สุขให้หมานเด้อพี่น้องเอ้ย
สี่โลเก้า
ฮะ
สี่โลเก้า
ความเจ็บจะได้ความไข่จะสิมีเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
สัมหาโลเลย
ด้วยขีดเดียว5 โลยังวะ
เดี๋ยวขีดดึงหาโลพอดี
แม่นบ้านเฮานี่ก็โอ้
ได้ปักซี่พี่น้องเอ้ยกัดเอียงนี่
บ้านเฮาเป็นโอนโอนหุ่น
โอน
ไอ้หัวปีเนาะ หัวปีก็เก็บกลางสวนกับแกเนาะเนาะ
บ้านเฮาเป็นโอน
บ้านเฮาก็โอนหุ่นแล้วไง
เบิดหมู่บ้านพอดี
เงี้ยปานนี้นะ
กะละมังหนึ่งพี่น้องเลย
คนเหรอ
ผักซี่พี่น้องหมดนะ
คนได้ดีกันเนาะ
ผักซี่กับปูกินยังไงพี่น้องเอ้ยไม่ได้ซื้อเขาดอก
อันนี้เครื่องโตบ่นี่
ต้นเบิดโตเลย
ตัวนึงเลยเบิดตัวเลยเดี๋ยวนี้
เบิดตัวเลย
คันโต
เบิดโตเลย
หนูตัวเดียวพี่น้องเลย
แต่บ้านเฮาน้อยๆไปได้ก็กินยังวะ พูดโนซิ่งตาสวดฮะ
ได้เป็น
กินเบิด
เก็บจากสกลนครพี่น้องเลย
ทุบเป๊ะเลยเตี้ยหมกโลมันก็ได้
โอ้ย นี่ควักมันบ่ทันยาลงเทื่ออยู่
นี่สูตรสกลได้เนี่ยครับนี่ แม่นบ่
ครับ
สูตรสกลนครจังซี่บ่
ตัวสกลนคร
น้อยก็ได้แต่กิน
กะละมังหนึ่งพี่น้องเลย หัวปีสิพี่น้อง
เอาเทเลยเทเลยเท
นี
หมดเล่ย
พี่น้อง
เบิดเลย
อย่าทิ่มใส่ตะแกรงลงเท่านั้นเหรอ
สูตรสกลนครพี่น้องหมกหนู
ผักหลายก็โอ้ผักหน่อยก็หนูบัด
พวกหน่อยก็หนู
ผักหน่อยก็โน่ที่เรียกว่า
บ้านเฮากันแค่อะไรเนาะ
โนลาย
อยู่นี่มันก็หายากเนาะ ปลูกไว้ก็บ่ค่อยเกิดพี่น้องเลย
อัน
อันนี้เพชรบ่
ต้น
เพชรอะไร
ผักใส่เนาะ
ครับเอาใส่เลย
เบิ
บ่เพชร
เทครับเทเลย
ดเลยบ่
นี่ที่เพชรนี่
เทเบิดเลย
อันนี้ได้ทงไว้อยู่บ่
นี่ของเนี่ย
ผักเผ็ดมันสิเผ็ดแต่หัวมัน
บ่
แต่มันสิเผ็ดแต่ช่วงนี้
นี่ที่เมืองนี่แหละของเนี่ยอยู่เกาหลีบ่ปัญหาผ่านนะน้อยๆคนรุด
มันนั่น
ที่ว่าไงเพชรวะ
เผ็ด เผ็ดอยู่แล้วครับ
บักน้อยๆเนี่ยผม
อันนี้มันสูนหวานเด้ มันสูนหวานเผ็ดบ่แซ่บนะเผ็ด
เออ
แบบเย็นเนี่ยเผ็ด
บ่ว่าถ้าบักน้อยๆอย่างนี้ อันนั้นไม่เป็นตาญาตินะครับว่าเป็น
เมนูหมกหนูพี่น้องมื้อนี้ ปัดฉาปลาฉลาม สูตรสกลนครใส่ขี้มินนะมั้ง
ฮ้อนๆตัวนี้
ต้องขมิ้น ดับข้าว
ขมิ้น หอมห่วยพี่น้องเอ้ย
มันไปได้เมียอยู่ไต่วะได้เมียอยู่ไต่มาก่อนบอกคือถามหาอย่างมาถามหาแตะขมิ้น
กินขมิ้นเด้อ
เฮ้ย ไปได้อยู่ไต่มาก่อนบอกก่อนมาก่อนเลย
สูตรสกลนครพี่น้อง ผัดชาพี่น้องเอ้ยเว้ย ชาปลาฉลาม เจ้า กินแซ่บครับ
กิน
ตำหุงมาพี่น้องเอ้ย
มันได้ถูกเลย
แซ่บซิม
กินกระบวนบ่เนี่ย
เนี่ยว่าหรอ ซิมรส
มีแต่ไปหาอะไรเฮ็ดกินนี่เนาะ
เกิดมาศาสตร์หนึ่งกินมัน
กินเด้อบ่ได้กินเด้อนี่ กินเลย
กระเบนพัดชาม
เหม็นเนี่ย
เหม็นเหม็นขิว
เอาเด้อ อันนี้เห็นไหมมันมีเส้น
เสียมึงนะ
มันอ่านมันมีเส้นคิ้วบ่เนี่ย
ลง
บริโอ้ยเส้นขิวเส้นเขียวบ่มีหมูทีมบ่มีหมูทีม
มีบ่ บ่
ทีมแต่เก็ตมันน่ะนะ
เป็นไง
แซ่บครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดครับ
ข้าไปบอกว่าในนี้ขับแบบนี้จังกูหูมัน
ปลาฉลามครับ
ไก่ย่างกับพี่ครับพี่น้องไก่หมูแดงพี่น้อง
มันชายปลาฉลาม
พอเดี๋ยวมาได้ที่เฮ็ดให้ไม่กินเด้อ
จังเจ็ด
เมื่อซื้อได้
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
5,000 2โตหรือ10,000 2โตน่ะไม่เกี่ยวนะ
เตี๋ยอยู่
เจ้าว่าฉลามซ้ายบอกเก็ตฉลามเป็นสั้น
แสดงเขาจะหูเห็นด้วย
ไป
คำยังไงคำยังไง
เขาเฮ็ดกินข้าวบ้อน
ทำไงมันบ่ถึก
อ่อนนั่นบ่ลวกน้ำร้อนกันบ่มันเป็นสากๆเลย
โอ้อย่ากวนเด้อ
โอ
ฉลามพี่น้องเอ้ยแซ่บค้รับพี่น้องเอ้ย
กวนอย่ากวนอย่ากวน
เฮ็ดโพดเฮ็ดโพดเถอะเนาะซิมก็ได้
เอาคือบ่มีเนื้อคือมีเนื้อแต่ผัก
แม่ง
มักผัก
เป็นไง
ครับ
สุดยอดวะ สุดยอด
ครับ
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ไก่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยไก่ย่างพี่น้องเอ้ย
จะอยากไปแล้ว ไม่อยากไปแล้วไม่ยัง
ซิมนี่ยักหน่อยนะ ไก่ย่างในตำนาน ไก่ย่างเพชรแดง
คงพี่น้องเลยทำโยนความผิดไม่ข่อยเนาะ
พี่น้องเอ้ยครับ
เขาเชี่ยกันเบิดเลย
บ่เกี่ยวบ่หูเรียนนำ
บ้านๆเฮานี่นะพี่น้องเอ้ย
เรียนว่า ว่า
มาเด้อครับเด้อแบบแซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
ต้องไป
โว้ย เนี่ยว่าจะรับโทรศัพท์เด้อเมียว่ะ
เป็นไง ขึ้นเนาะ
ยังยานอะไรไปนำ
ไปจิมันกดได้ติด
แซ่บไป
ว้าว
สุดยอดคือเอาพี่น้องเอ้ย ยิ่งก็กินไปพี่น้องเอ้ยอยู่ตั้ง
ตั้งบ้านตั้งเมือง
เดียนเนาะตั้งบ้านตั้งเมืองเฮาเนาะ
มันน่าจะเป็นกันเป็นโตไปเลย พี่น้อง
มาเริ่มเด้อพี่น้องเอ้ย
รวมตัวนี้บ่
บวงเป็นสีหยัง
ฮะ
สีหยัง บวงมัน สีหยัง
สีเงินน่ะเนาะ
ไม่เบิ่งดี
สีหยัง
สีตองหวังไหม
นั่นบ่ สีต้องเอาเลยเอาไม่เต็ม
แล้ว
แซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บจะหาหมอ
ป้อนก่อนป้อนก่อน มาป้อนก่อน ไปหรอ
บ่แล้ว
ผมเล่นมา
ใส่เปียกหรือใส่
เปลือกเปลือกเปลือก
ข้างในวะ
หมกสะดักไฟพี่น้องเอ้ยบ่มีอัน
ต้มอ่ะ
บ่มีไอ้
ต้มอ่ะ
ใบตองเนาะ
ใส่
ใบตองมาซื้อก็บ่มีบ่มีไข่ครับพี่น้อง
ใส่
อ๋ออันนั้นเปื่อยดีแล้วมันลงบ่นอง
เออ
พวกปลาแดกนองเขาก็ปานบักเปลือกใส่เนี่ยเดี๋ยวบ่อยกินมันนี่
เขาเปียกเลย
เอ้พี่น้อง
อืม
เก็บหลายคนครับพี่น้องเอ้ย
พอยาวโพดมันบ่ยาวโพดเด่น
คือสิห่องาม
มันบ่ มันเปลืองเนาะยาวโพดเนาะ
ยาวโพดท่านเห็นบ่หน่อยๆบ่ต้องเฮ็ดยาวปานนี้
ใส่สั่นก็ใส่เพิ่มเล็กน้อยมัน ยังไง
เออ
เพราะมันอยู่พอนะ
ลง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 
มาเลยมาเลยนัก
เก็บ ลงลง
เออ
หมกตะเปาะพี่น้องเอ้ยเป็นตาฮัก
เพียงกันเลยคือ
คนเฮาบ่เป็นเนาะ
ไปตองหาซื้อไว้พี่น้องเอ้ย
ใบตองกับแพงโพด
ซื้อยาก หาซื้อบ่ได้ไปซื้อแล้วมันมี
ม่วนแล้วเลยสิ
มัดละหมื่นเนาะเฮ็ดโอ้
ใส่อีกรถคือ ใส่อีกน้อยก็ได้หรอก
มันหน่อยโพด
มันหน่อย
มันเสียดายฟอยมันบ่ติด
เก็บเป็นน้ำเต้าเลย
เก็บหลายคนพี่น้องเอ้ยห่อผู้ใดสิห่องาม
เออ
มันบ่คือกระดาษเนาะโอ้ยกล้องเดียวโอ้ยลืม
กดดันนั่นเอา
ตั้งกล้องได้เลยถ่ายคลิปได้นี่แม่
มึงกล้องตัวนี้แหม โอ้ย
เอาเทื่อละอันมันจังสิ
มันเป็นหยังยังขับรถมันเกี่ยวกับไปรถเปิดดอกก็หอมคือเก่านั่นแหละ
เออคือเลย
โอ้ยคือตัวนี้คือตัวนี้
แง่แง่ แง่
เออเออเฮ็ดเป็นน้ำเต้าได้เออ
คือคือคือ
มันบ่งามคือใบตองแล้ว
หมูตัวหนึ่งกะละมังหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กระมังครับ
คือแซ่บครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องพริกนะ พริกกับเพชรคักได้พี่น้องไง แต่ทีเดียวเลยพี่น้อง แต่หลายบกอยู่เนาะอย่า20พุ่นเนาะ
20กว่า
ยี่พี่อีกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดพอดีครับเนี่ย
ซึ่งน้อยพี่น้องหนึ่งมื้อเบิด
พอดีเลยไปเลย
พี่น้องเอ้ยพี่
หอมครับ เอาเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ที่มึงเนาะ
เอาเลยเด้อ
หมกหนูใหญ่พี่น้องเอ้ย
หมูพี่น้อง หมูก่อนพอเนาะ
ไปได้ สุดยอดคือเอาแซ่บคือเอา
อิหยัง อิหยัง
แค่พูดเอา
อิหยังเนี่ยตาเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
โอ้
ทีมงานก็ได้กลับบ้านกลับช่องแล้วพี่น้องเลยไป
ครับ
อาบน้ำอาบน้ำอาบท่า
ต่อกันไหม
ครับคลิปหน้าว่ากันไหม
อาบท่า กินดูฝากกดติดตามผู้ที่สารกินสมองครับเด้อพี่น้องเลยไปตามแล้วขอให้สุขให้มันให้อยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับเด้อ
คลิปหน้าพ่อกันอยู่ปากกระบอก
ติดตามแล้วขอให้สุขให้มันนะครับเด้อครบเก็บจะได้ความไผ่ยังมีคือเก่ากับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปสำหรับครับผมสวัสดีครับผม